สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำคลิปรีวิวนะคะ คือได้สั่งโกสนจากร้านร้านหนึ่งในของร้านค้าทางการของ Shopee นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโกสนค่ะ เรามาดูเลยค่ะว่าจะเป็นพันธุ์อะไรบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นเพลินจิตค่ะ ราคา 119 บาทนะคะ ตัวนี้จะแพงกว่าเพื่อน พอดีว่า Shopee เขาจัดโปร15 เดือน 2 นะคะ ทุกวันที่ 15 นะคะ จะมีโค้ดส่งฟรี ปกติร้านค้าหรือว่าโค้ดร้านนี้จะไม่ฟรีนะคะ ขึ้นค่าส่ง 134 บาท พอดีว่ามีร้านหนึ่งที่ราคา 99 บาท ค่าส่ง 5 บาท ปุ้ยสั่งไป 1 ต้นก่อนนะคะ ปุ้ยคิดว่าจะไม่ได้โค้ด 0 บาทของร้านนี้นะคะ ปุ้ยสั่งไปทั้งหมด 4 ต้นของร้านนี้ค่ะ ก็จะมีตัวนี้ค่ะ เป็นเพลินจิต เดี๋ยวจะทยอยแกะให้ดูนะคะ นี่เป็นเพลินจิตราคา 119 บาทนะคะ อันนี้เป็นยอดขุนพลนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ยอดขุนพล ยอดขุนพลนะคะเพื่อนๆ ใบใหญ่สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ใบล่าสุดยิ่งใหญ่นะคะ อันนี้ราคา 99 บาทนะคะเพื่อนๆ ใครสนใจสั่งได้เดี๋ยวขึ้นร้านค้าให้ดูนะคะ สวยมากเลยค่ะ อันนี้ท่าสุวากรีนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีใบที่ไม่สวยบ้างค่ะ อาจจะนานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเรียงให้สวยนะคะเพื่อนๆ ท่าสุวากรีค่ะ ตัวนี้ นี่นะคะ ท่าสุวากรี ก็โอเคอยู่นะคะเพื่อนๆ ราคา 99 บาท ตัวนี้ก็จะเล็กกว่าเพื่อนหน่อยนะคะ ค่ะเพื่อนๆ อีกหนึ่งต้นนะคะ อันนี้ชื่อว่าบางกอกค่ะ บางกอกนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเอาให้ดู นี่นะคะ บางกอกค่ะ ก็เพื่อนๆคะ ก็สวยค่ะ ต้นนี้แดงทั้งต้นนะคะ ที่สั่งมาส่วนมากจะเน้นเป็นแดงกับชมพูนะคะ อีกต้นหนึ่งที่กำลังจะมาถึงจะเป็นสีชมพูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าต้นนั้นมันชื่ออะไรนะคะ ปุ้ยจำชื่อไม่ได้ต้นนั้นนะ อันนี้เป็นบางกอกนะคะ อันนี้เป็นท่าสุวากรีนะคะ ค่ะ ใช่แล้ว อันนี้ท่าสุวากรีนะคะ อันนี้เป็นขุนพลนะคะ เพื่อนๆดูใบใหญ่มาก อันนี้ใบข้างหลังเขานะคะ อันนี้ใบข้างหน้า อันนี้เขาอ่อนอยู่ เขาก็เลยกำลังสีเขียว สีจริงเขาก็จะอยู่ข้างล่างนะคะ จะเป็นชมพูเนาะ จะมีแดง มีชมพู มีเขียว อันนี้คือสีจริงเขานะคะ คือใบนี้ ใบนี้คือสีจริง อันนี้ใบอ่อนเขาจะสีเขียว แต่เขาก็ใหญ่มาก แล้วก็อันนี้นะคะ ชื่อเพลินจิตนะคะ เดี๋ยวจะติดชื่อเขาไว้ที่กระถาง อันไหนที่เดี๋ยวก็คือจะไม่แน่ใจว่าจะได้เปลี่ยนกระถางให้เขาไหมนะคะ แต่มันใหญ่ เดี๋ยวจะเขียนป้ายชื่อติดไว้ เดี๋ยวจะไม่รู้ชื่อนะคะ แล้วจะมีอีกต้นหนึ่งที่สั่งกับเพื่อนต้นนั้น50 บาทนะคะ เป็นพันธุ์ธรรมดานิดนึง เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ มาแล้วค่ะ อีกหนึ่งต้นนะคะ คือบุษรินค่ะ อันนี้มาแบบห่อตุ้มนะคะ เรามาใส่กระถางเอานะคะ ไม่แน่ใจว่าใส่กระถางเล็กไปไหม แต่ที่จริงเขาหลวมนะคะ ตอนที่ใส่ แต่พอดีว่าเอากาบมะพร้าวกับอะไรรองข้างล่าง มันก็เลยมีรากโผล่ขึ้นมานิดนึง เดี๋ยวเรารดน้ำมันน่าจะยุบลงไปนะคะ เพราะว่าเอาดินรองข้างใต้แล้วก็มีกาบมะพร้าวอยู่ข้างใต้อยู่ ก็มาค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ค่ะ ต้นนี้เล็กกว่าเพื่อนนะคะ ก็ถือว่าสวยค่ะ ก็สวนก็ไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่นะคะ อันนี้เพิ่งซื้อมา มาทำมาใช้ชั้นไว้ค่ะ ถ่ายให้ชมนะคะ ก็เพาะพวกพญาจงอาง แล้วก็เพาะพวกบอนสีไว้ในแก้วด้วยนะคะ แล้วก็มีบอนสตูดำด้วยค่ะ ก็บางอันก็เอาวัสดุเหลือใช้ในบ้านมาทำ แล้วก็พวกแก้วกาแฟพวกอะไรนะคะ ถ้าอันไหนคิดว่าจะขายก็จะเอาใส่พวกถุงดำ ส่วนอันนี้ก็เพาะไปก่อน เดี๋ยวใส่กระถางอีกรอบนึงนะคะ พวกบอนสี ถ้าอันไหนไม่ได้ขายก็ใส่กระถางเต็ม ค่ะ ก็ขอจบคลิปรีวิวโกสนเพียงเท่านี้นะคะ ใครเข้ามาแล้วชอบหรือว่าติดตามอยู่ก็กด Subscribe กดติดตามช่องบ้านสวนรักเลยให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ